สวัสดีผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการประมงทุกท่านนะครับ ผมนายเมธีเสมานะครับ <coughs> นักวิชาการประมงปฏิบัติการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสระแก้วนะครับ วันนี้มานำเสนอผลงานวิชาการในรูปแบบโปสเตอร์นะครับ เรื่องแนวทางการลดต้นทุนการเลี้ยงปลาตะเพียนขาวร่วมกับปลาเกล็ดเงินในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับ โดยมีผู้ร่วมวิจัยอีกท่านหนึ่งคือคุณเกษริอิงขนอนนะครับ ปลาตะเพียนขาวเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีการแพร่กระจายทั่วไปในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ พบได้ทั้งในแหล่งน้ำนิ่งและแหล่งน้ำไหลทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ เนื่องจากเพาะเลี้ยงง่ายแพร่พันธุ์ง่ายนะครับ เจริญเติบโตเร็วนะครับ และนิยมบริโภคทั้งปลาสดและปลาแปรรูปนะครับ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายประเภท เช่นปลาส้มปลาร้าปลาแห้ง หรือปลาต้มเค็มเป็นต้นนะครับ ในส่วนของปลาเกล็ดเงินครับ เป็นปลาที่จัดอยู่ในประเภทปลากินแพลงก์ตอนนะครับ โดยจะมีซี่เหงือกละเอียดและถี่นะครับสำหรับกรองอาหารธรรมชาติขนาดเล็กนะครับ ปลาชนิดนี้จะกินพวกแพลงก์ตอนพืชเป็นหลักนะครับ เป็นส่วนใหญ่ และกินแพลงก์ตอนสัตว์เป็นส่วนน้อยนะครับ สำหรับการเลี้ยงปลาตะเพียนขาวร่วมกับปลาเกล็ดเงินเนี่ยส่วนมากนิยมเลี้ยงในบ่อดินนะครับ เพราะพฤติกรรมการกินอาหารที่แตกต่างกันนะครับ โดยปลาตะเพียนขาวเนี่ยจะกินอาหาร บริเวณผิวน้ำนะครับ ส่วนปลาเกล็ดเงินอาจจะกินอาหารบริเวณกลางน้ำและพื้นท้องน้ำนะครับทำให้สามารถเลี้ยงร่วมกันได้ การศึกษา มีการศึกษาความหนาแน่นที่เหมาะสม ความถี่ในการให้อาหารขนาดที่เหมาะสม และระดับโปรตีนที่เหมาะสม แต่ต้นทุนส่วนใหญ่นะครับ ในการเลี้ยง ปลานะครับอยู่ที่ค่าอาหาร ดังนั้นนะครับ ถ้าสามารถลดต้นทุนค่าอาหารให้ต่ำลงได้ โดยการใช้วัสดุอาหารที่เหลือใช้ หรือวัสดุที่มีต้นทุนต่ำหาได้ง่ายในแต่ละท้องที่ โดยอาหารนั้นยังคงมีคุณภาพสูง และมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนตามความต้องการของสัตว์น้ำที่ใช้เลี้ยงนะครับ การศึกษาครั้งนี้คือการเปรียบเทียบแนวทางการลดต้นทุนการเลี้ยงปลาตะเพียนขาวร่วมกับปลาเกล็ดเงินในบ่อดินด้วยอาหาร ต่างชนิดกันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อหนึ่งจะเป็นข้อมูลที่เกิดประโยชน์ในการพัฒนาการเลี้ยงในบ่อดินต่อไป ให้เกษตรกรต่อไปนะครับอีก วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาต้นทุน นะครับ การเจริญเติบโตอัตราการรอดตายผลผลิต ของการเลี้ยงปลาตะเพียนขาวร่วมกับปลาเกล็ดเงินในบ่อดินนะครับด้วยอาหารที่ต่างกันนะครับผม วิธีดำเนินการนะครับ วางแผนการศึกษานะครับ วางแผนการทดลองแบบ ซี อาร์ ดี นะครับ โดยแบ่ง ชุดการทดลองออกเป็นสามชุดนะครับ ชุดละสองซ้ำนะครับ ซึ่งประกอบด้วยชุดการทดลองที่หนึ่ง ให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชุดควบคุมนะครับ ชุดการทดลองที่สองใช้หญ้าเนเปียแห้งนะครับ ผสมกับมูลไก่แห้ง หมักในบ่อตลอดการเลี้ยงนะครับ ชุดการทดลองที่สามใช้ฟางข้าวแห้ง ผสมมูลไก่แห้งนะครับ หมักในบ่อตลอดการเลี้ยงนะครับ สถานที่ดำเนินการนะครับดำเนินงานที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสระแก้วนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครับ บ่อทดลองครับ เราใช้บ่อ เป็นบ่อดินผนังคอนกรีตนะครับ ขนาด แปดร้อย ตารางเมตรนะครับจำนวน หก บ่อนะครับ ปลาที่ใช้ในทดลองครับ ใช้ปลาตะเพียนขาวและปลาเกล็ดเงินที่มีขนาด ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับ ลงเลี้ยงในบ่อทดลองที่เตรียมไว้ด้วยอัตราความหนาแน่น สอง ตัวต่อ หนึ่ง ตารางเมตรนะครับ อัตราส่วนที่ปล่อยนะครับปลาตะเพียนขาวต่อปลาเกล็ดเงินก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ <coughs> วิธีการทดลองนะครับ การให้อาหารนะครับ ชุดการทดลองควบคุมเนี่ย เราจะให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันละสองเวลานะครับ คือเวลา เก้านาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาให้กินจนอิ่ม และบันทึกปริมาณอาหารที่ให้นะครับ ส่วนในชุดการทดลองที่สองนะครับ ก็คือการใช้หญ้าเนเปียแห้งผสมกับมูลไก่แห้งหมักในบ่อ นะครับ โดย เราจะทำเป็นชั้นๆ เหมือนแซนด์วิชนะครับ ส่วนชุดการทดลองที่สาม เราก็จะ ใช้ฟางข้าวแห้งหมักกับมูลไก่แห้ง หมักในบ่อตลอดการเลี้ยงครับ ซึ่งอัตราส่วนทั้ง หญ้าเนเปียและฟางข้าวคือใช้ หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และมูลไก่แห้งใช้ แปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งสองชุดการทดลองนะครับ โดย แต่ละบ่อเนี่ยเราจะทำ จุดประมาณ หก จุดนะครับ กระจายกันทั่วบ่อนะครับ <coughs> การรวบรวมข้อมูลนะครับ เมื่อทำการเลี้ยงเราจะดำเราจะดำเนิน การเลี้ยงเป็นระยะเวลา สองร้อยสี่สิบ วันหรือ แปด เดือนนะครับ เมื่อ ครบ หนึ่ง เดือนเนี่ย เราจะทำการสุ่มปลาทดลองจำนวน หนึ่งร้อย ตัวต่อบ่อนะครับ เพื่อมา ชั่งน้ำหนักนะครับ และวัดความยาวนะครับ เพื่อเก็บเป็นข้อมูลการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ จนตลอดระยะเวลาการเลี้ยง พอครบ สองร้อยสี่สิบ วันหรือ แปด เดือนนะครับ เราจะมีการชั่งวัดอีกครับ โดยชั่งวัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ปลาทั้งหมดนะครับ จากนั้นปลาที่เหลือจะทำการเก็บข้อมูลผลผลิตทั้งหมดเพื่อ นับจำนวนนะครับของน้ำหนักปลารวม และเป็นผลผลิตของแต่ละบ่อ และคำนวณหาอัตราการรอดตายนะครับของ แต่ละชุดการทดลองนะครับ หลังจากการทดลองเป็นระยะเวลา แปด เดือนพบว่านะครับค่าเฉลี่ยความยาวและน้ำหนักของปลาตะเพียนขาว ที่เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าสูงกว่าการให้อาหารชนิดอื่น อย่างมีนัยสำคัญที่ P น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยความยาวและน้ำหนักสุดท้ายของปลาเกล็ดเงิน ที่เลี้ยงโดยใช้ฟางข้าวแห้งผสมกับมูลไก่ มีค่าสูงกว่าการให้อาหารชนิดอื่น อย่างมีนัยสำคัญนะครับ อัตราการรอดตายของปลาตะเพียนขาวและปลาเกล็ดเงิน ที่เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าสูงกว่าอาหารชนิดการให้อาหารชนิดอื่นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญที่ P น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้นะครับ ต้นทุนการผลิต นะครับ ที่เลี้ยงด้วยอาหารแตกต่างกันทั้งสามรูปแบบเนี่ย พบว่านะครับ การให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทำกำไร สี่พันสองร้อยสิบ บาท จุดศูนย์แปด สตางค์ต่อบ่อนะครับ การ ให้หญ้าเนเปียแห้งผสมมูลไก่แห้งนะประสบภาวะขาดทุน แปดร้อยสิบเอ็ด บาท จุดห้าเก้า สตางค์ต่อบ่อนะครับ และการให้ฟางข้าวแห้งผสมมูลไก่แห้งนะครับ สามารถทำกำไร หนึ่งพันสองร้อยเก้า บาทจุดหนึ่งแปดสตางค์ต่อบ่อนะครับ นี้ในการศึกษา นะครับ จะพบว่า เราควรส่งเสริมให้เกษตรกร เลี้ยงปลาตะเพียนขาวร่วมกับปลาเงิน โดยใช้ โดยให้อาหารเม็ดนะครับ เนื่องจากมีผล ตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือฟางข้าว นะครับ ทั้งนี้ อาจจะ ไม่แนะนำให้เกษตรกรเลี้ยงด้วยหญ้าเนเปีย นะครับ จากการทดลองนี้นะครับ เนื่องจาก อาจจะประสบปัญหาภาวะการขาดทุนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละพื้นที่ นะครับ ซึ่งในครั้งต่อไปอาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมในแต่ละ จังหวัดต่อไปนะครับ จะเป็น ข้อมูลที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจของเกษตรกร ทั่วๆไปได้เพิ่มมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ